สนุนโดยฟองเต้าหู้กรอบกรอบแกล้มกรอบฟูเขียวเพลิน ลิ้นจือมินผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันมีส่วนช่วยในการนอนหลับ
มาเลยมาเลยมาแล้วค่ะ
เอาแล้วเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา3คนในคู่กัดสะบัดข่าววันนี้เจอกันวันแรงงานค่ะ
คู่กัดสะบัดข่าว ลืมบอกก่อนวันนี้เข้าผิดเวลา
อ๋อ อุ๊ยบอกคนที่บ้าน
บอกแม่แม่รอดูเดี๋ยวแม่งง
อ๋อ ใช่วันนี้มาช้าหน่อยนะคะเจอกัน
เป็นคนรักแม่รักครอบครัว
ยิ่งพูดก็ยิ่งพิรุธออกอย่าพูดเลยดีกว่าแต่เราต้องรีบพูดมีเวลาจำกัดคุณผู้ชมอัปเดตข่าวสารกับเราดีกว่านะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่จังหวัดสมุทรสาครไฟไหม้นะคะเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นช่วงเวลาประมาณ
จ้ะ
5:30 น.แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เร่งมาสกัดเพลิง ค่ะก็เรียกว่าใช้เวลาอยู่ยาวนานเลยทีเดียวนะคะก็เรียกว่าใช้เวลาอยู่ยาวนานเลยทีเดียวนะคะเหตุการณ์เป็นยังไงแล้วตอนนี้ความคืบหน้าเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะคะ30 เมษายนเวลา 17:30 น.
โอ้โหนี่มันเป็นกองเพลิงอย่างใหญ่เลยดูสิ
เพราะว่าเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นกองกระดาษนะคะ
เฮ้ยกระดาษ
กระดาษอัดที่อยู่ภายในโรงงานผลิตและจำหน่ายเยื่อกระดาษเคมีภัณฑ์และพลาสติก
เชื้อเพลิงอย่างดีเลยคุณชิสาคุณจูด้งฮะ
แล้วพื้นที่ 11 ไร่ค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่
โอ้โห
6 ตำบลนาโคกอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
ครับ
ต้นเพลิงเนี่ยอยู่บริเวณด้านหลังนอกตัวอาคารซึ่งเป็นจุดที่ใช้เก็บกองขยะกองกระดาษเก่าที่ยังไม่ผ่านกระบวนการคัดแยกโดยเพลิงเนี่ยนะลุกไหม้กองกระดาษรีไซเคิลรุนแรง3กองค่ะต้องมีการประสานรถน้ำดับเพลิงที่อยู่ใกล้เคียงทั้งจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามรวมๆเกือบ20 คันมาช่วยกันระดมน้ำฉีดควบคุมเพลิงเอาไว้ให้อยู่ในวงจำกัดแต่คุณ
แล้ว มันยาก
จะไปสู้เพลิงขนาดนั้นได้ยังไงอ่ะ
คือแป๊บเดียวมันลามไปมันลามไปไงเชื้อเพลิงทั้งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งกระดาษด้วยแล้วกองใหญ่ด้วยมันก็เลยลามไปอย่างไวยากต่อการดับโดยง่ายนะคะ
ครับ ครับ
โดยนายอำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาในการควบคุมสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้เนี่ยก็เร่งประสานรถแบ็คโฮมาตักมาคุ้ยกองกระดาษเพื่อให้สามารถฉีดน้ำลงไปถึงด้านล่างได้
ครับ
คือถ้าตราบใดที่น้ำอยู่แค่ข้างบนน่ะแล้วข้างล่างมันยังเป็นไฟอยู่ยังไงก็ดับยาก
ครับ อย่างน้อยเคลียร์ไอ้ที่ยังไม่ไหม้เนี่ยไอ้ที่ยังไม่โดนเพลิงน่ะออกไปซะก่อน
ใช่ นั่นแหละเป็นการ
ลดเชื้อเพลิงลงด้วย
จัดการในช่วงสถานการณ์เร่งด่วนแบบนี้นะคะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเคราะห์ดีค่ะที่ไม่มีบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายรวมถึงไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะคะ
ครับ
ทางด้านสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทยก็รายงานความคืบหน้าในช่วง 1:00 นของเมื่อเช้าเนี่ยนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีลมกระโชกแรงทำให้เพลิงลุกไหม้ต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ก็ต้องเฝ้าระวังกันตลอดทั้งคืนเลยจนถึงช่วงเช้าที่ผ่านมาส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากอากาศร้อนจัดค่ะ
โอ้
แล้วมันเกิดการรวมแสงของแก้วกับอลูมิเนียมที่ปนอยู่ในขยะก้อน พอมันเจอแสงแดดพอมันเจอแสงกระทบก็เลยกลายเป็นเพลิงไหม้
ครับ
ลุกโชนขึ้นมาแบบนี้
ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงคงต้องมานั่งหามาตรการในเรื่องการจัดเก็บนะ
ครับ
จริงๆ
จะปล่อยเอาไว้กลางแดดแบบนี้มันอันตรายหรือเปล่า
ก็อาจจะเสี่ยงต่อไปอีกนะซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอให้เพลิงสงบลงซะก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ครับ
คืบหน้าล่าสุด 7 โมงเช้าที่ผ่านมานะคะบอกว่ายังคงมีเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง
โอ้ ชิสาดูสิ
เนี่ยค่ะแบบนี้นี่คือยังระอุอยู่เลยยังมีควันอยู่เยอะเลยแล้วไฟแดงๆก็ยังโชนอยู่นะคะ
เข้าใจอ่ะ บางจุดมันเข้าไม่ถึงจริงๆมันต้องปล่อยไปแบบนั้นน่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามประคองค่ะโดยการฉีดน้ำระดมสกัดเอาไว้นะคะก็หล่อเลี้ยงเอาไว้เพื่อให้มันเย็นลงไม่ให้มันลามไปกว่านี้
ครับ
แล้วก็นำรถแบ็คโฮแขนยาว1คันเข้ามาตักกองกระดาษไปด้วยฉีดน้ำไปด้วย
อืม
คือพยายามที่จะพลิกกองกระดาษให้มันดับได้ทุกจุดทุกส่วน
อืม
โดยตามแผนที่วางไว้ก็คือจะนำแบ็คโฮจากอบจ.สมุทรสาครเข้ามาเพิ่มหน้างาน
อืม
ช่วยกันตักกองไฟที่ยังไม่ถูกไฟไหม้ออกเป็นการกันแนวเขตไม่ให้ไฟมันลาม
ดูการปฏิบัติงานสินึกภาพนะคนที่เขาต้องขับรถแมคโฮอยู่ข้างในนั่นน่ะ
เออ
มีสิทธิ์สำลักควันเสียชีวิตได้เลยนะ
ค่อนข้างคือเสี่ยงเลยล่ะ
มัน เสี่ยงมากนะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำอ่ะนะคะก็ถือว่าต้องให้กำลังใจทางเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่ดูแลส่วนนี้ด้วย
เออ ครับ
แล้วนอกจากจะคุยกองกระดาษที่มีไฟระอุอยู่ด้านล่างเพื่อให้น้ำเนี่ยฉีดเข้าไปถึงได้โดยง่ายแล้วนะคะก็คงต้องมีการวางแผนมาตรการการป้องกันและการแก้ไขอย่างต่อเนื่องเพราะจนถึงขณะนี้เนี่ยก็เรียกว่าแทบจะครบเกือบจะครบวันแล้วอะนะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ครบ24ชั่วโมงแล้วนะคะ
อืม ต้องใช้เวลาเป็นวันน่ะ
ก็คาดเอาไว้อย่างนี้ค่ะว่าตามแผนที่ทางหน่วยงานเขาวางแผนเอาไว้น่าจะสามารถดับเพลิงได้สนิทเนี่ย
อืม
ภายในวันนี้นะคะก็ขอให้เป็นไปตามแผนแล้วกัน
ครับ เนาะ เออ
แล้วก็ถ้าฝนจะตกแล้วเขาบอกวันนี้ฝนจะตกนะถ้าตกก็คือช่วยมาตกตรงนี้หน่อยแล้วกันเพื่อที่จะได้ให้เพลิงสงบลงเร็วขึ้น
เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติงานอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะเรื่องนี้คืบหน้ากันหน่อยเมื่อวานก็เล่าข่าวกันไปและทุกช่องก็นำเสนอเรื่องนี้จริงๆเพราะอยากให้จับให้ได้
ค่ะ
ครับ
ชาวต่างชาติที่ไปทำร้ายโชเฟอร์รถตุ๊กๆเหตุเพราะว่าเรื่องของการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเงินทอน
อา
ค่ะ
ล่าสุดจับได้แล้วนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนั่นแหละครับ เหตุเกิดที่ภูเก็ตแต่ไปจับได้ที่ไหนกระบี่
นั่นไง
อ๋อ
อ่ะแต่เดี๋ยวไล่เลียงก่อนเผื่อคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูข่าวนี้นี่คือชาวต่างชาติคนนี้ที่ก่อเหตุครับเราเล่ากันไปเมื่อวานนี้นี่เหมือนกับว่าพูดคุยอะไรบางอย่างกับโชเฟอร์รถตุ๊กๆอารมณ์ประมาณทางฝั่งฝรั่งเขาบอกว่าเขายื่นแบงค์พันให้ทำไม คนขับตุ๊กๆไม่ทอนให้เขา600 ขณะที่คนขับตุ๊กๆเขาบอกว่าเฮ้ยฝรั่งไม่ได้ยื่นแบงค์พันแต่ยื่นแบงค์ร้อยจะทอนให้เขาได้อย่างไร
ค่ะ ก็เลย
ครับ
ทะเลาะกัน
คุยกันไม่รู้เรื่องแบบนี้นี่แล้วไปตบเขาดังเบ้
แล้วมีบีบคอด้วยนะคะ
นั่นแหละครับอ่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ในวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานั่นแหละ
ครับ
แล้วล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะวันก่อนนี่เอง 30 เมษายนก่อนจะสิ้นเดือน
อืม ครับ
จับได้แล้วครับ
อ้าว
เอาละชุดสืบสวนภูธรจังหวัดภูเก็ตฮะเขาร่วมมือกับชุดสืบสวนสภ.กะรนและชุดสืบสวนจังหวัดกระบี่
ครับ
นำกำลังไปจับนายคนนี้
อา
ใช่ไหม หน้าตาอย่างนี้
อา
ตามจากภาพที่ได้มาจากกล้องหน้ารถในรถ
ตรงปกตรงปก
ตามนั้นฮะจับได้นะครับไปตามหมายศาลจังหวัดภูเก็ตจับกุมนายเกรแฮมซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวอังกฤษอายุ
ครับ
35 ปี
ครับ
พักอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่หลังจากไปทำร้ายร่างกายนายอับดุลเลาะห์คนขับรถตุ๊กๆที่เห็นในภาพใน กล้องในรถที่เรานำเสนอไปตอนแรก
ค่ะ
ครับ
จับได้แล้วนะครับชุดจับกุมเนี่ยไปถึงหน้าประตูเลยเคาะก๊อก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 
อืม เออ
ส่วนนายเกรแฮมเองก็เปิดประตูมาแต่โดยดีเรียกได้ว่ายอมตั้งแต่หน้าประตู
ฮะ
โอ้
แล้วทางชุดสืบสวนก็แสดงหมายจับพร้อมกับแจ้งสิทธิ์และข้อหารับทราบหน้าตาเขาก็แบบเนี้ยผมไม่แน่ใจเขาเป็นคนหน้าตานิ่งๆหรือเปล่าแต่เห็นเป็นแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าก็ดูแบบไม่มีท่าทีขัดขืน
อืม
ครับ
ไม่ได้มีท่าทีที่แบบว่าสลดอะไรยังไง
อา
สุดท้ายเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ควบคุมตัวมานะครับที่โรงพักแล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ทำการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คือคดีนี้เนี่ยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาสั่งการเลยนะครับให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดรวบรวมพยานหลักฐานและเสนอต่อศาลจังหวัดภูเก็ตขอหมายจับเหตุผลเพราะอะไรเราพูดไปแล้วเมื่อวานนี้คือเรื่องของภาพเรื่องของเสียง
ครับ ฮะ
การกระทำต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายมันค่อนข้างชัด
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะแน่นอนนะฮะมันก็ต้องผิดเรื่องของการทำร้ายร่างกายถูกไหม
ค่ะ
แล้วยิ่งช่วงนี้โอ้โหตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสเยอะเรื่องของนักท่องเที่ยวอ่ะที่มาทำร้ายร่างกายคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อ่ะ
อืม ใช่ ค่ะ เออ
อันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องของกฎหมายการทำร้ายร่างกายมันทำอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วแต่เรื่องของที่ว่าเอาเงินให้เขาไปเนี่ยที่จ่ายไปเนี่ยมันแบงค์พันจริงหรือไม่เดี๋ยวต้องมาสืบสวนกันต่อความจริงมันเป็นอย่างไรเพราะทางฝั่งนักท่องเที่ยวดูเหมือนเขาก็ยืนยันว่าวันนั้นแจกแบงค์พันจริงๆ
ค่ะ เออ ค่ะ อา เออ
อา
ส่วนทางฝั่งของโชเฟอร์รถตุ๊กๆเขาก็ยืนยันวันนั้นเขารับแบงค์ร้อยอ่ะ
ค่ะ นั่นไงก็ต้องมีใครสักคนที่พูดไม่จริงอะ
นี่ไง แล้วคำถามคือก็ในเมื่อมันมีกล้องอยู่ในรถทำไมไม่ดูตอนที่จ่ายเงินล่ะ
มันจะเห็นไหมล่ะ
มันเป็นอย่างนี้ให้ดูกล้องในรถอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องวันนั้นน่ะเนี่ยพี่คนที่เขาใส่แว่นที่เป็น
เป็นโชเฟอร์นะ
คนขับรถตุ๊กๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เขารับเงินจากฝรั่งอีกทางหนึ่ง
ซึ่งมันไม่เห็นกล้อง
คุณนึกภาพออกไหม มันไม่ได้อยู่ในมุมที่มีกล้อง
เออเอาล่ะสิ
นั่นแหละเลยไม่ได้เห็น
เอาเขาเปิดดูจากกระเป๋าตังค์ได้ไหม
อ้าว ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูจากตรงนั้นมันเป็นหลักฐานได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดพี่เขามีแบงค์พันอยู่แล้วอย่างเงี้ยล่ะ
ใช่ไหมก็ต้องว่ากันไปอีกทีนึงแต่เรื่องนั้นแยกกันออกไปส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายอันนี้ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
อา
อ่ะ
หลักฐานมันมีอยู่
ค่ะอ่ะตามกันต่อแล้วกันนะคะ
ใช่ครับส่วนเรื่องผีเนี่ยเอาตรงๆนะ ไม่ค่อยจะอยากเจอสักเท่าไรโดยเฉพาะผม
แต่คุณเจอบ่อยมากนะคุณจูด้ง
คุณเจอบ่อยเหรอ
เจอบ่อยเดี๋ยวไปเล่าในอีกรายการหนึ่งครับแต่ว่าคุณพี่
เออ
คู่กัดไม่เล่าเว้ยอะไรวะ
ท่านเนี้ย <laughs> ไม่เล่ากักไว้แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยคุณพี่เขาไปจัดดอกไม้ที่หน้าเมรุปรากฏว่าเจอผีครับพอเจอแบบนี้พี่เขาเลยด่าฉ่ำเลยครับ
เออ อา
ตายเป็นผีกับพ่อแห้งแล้วมีฤทธิ์มีเดชคือบ่ไปหาเกิดมาสร้างเวรสร้างกรรมมันสิได้เกิดบ่ทีเนี่ยกูมาสูนแท้คนเขามาทำมาหากินมาหลอกมาก่อกวนอยากได้บุญก็มาเข้าฝันบอกเลขที่เฮ็ดไปให้อย่ามาเฮ็ดนี่เปิดเวียนบ่มีเสียงมาเฮ็ดอีดอีดแอดแอดมีอิทธิฤทธิ์ปานนี้ก็ว่าไปหาเกิดมาวนมาเวียนอย่างอยู่นี่ ปาดโถ
เนี่ยฮะ
เสียงมาอืดๆแอดแอด
มือเอ็ดแอด
มาหลอกอยู่ได้ปฏิโท
เนี่ยฮะคือเขาระบุข้อความว่าอยู่นี่เนี่ยมีแต่ซุ้มบ้าเด้อจ้าซุ้มบ้าแปลว่าอะไรนะซุ้มบ้า
ฮะ ซุมบ้าซุมบ้าคือท่าเต้นเปล่าเต้นซุมบ้าเปล่า
ก็พวก หมายถึงพวกซุมนี่มาอีสานหมายถึงพวกบ้า
อ๋อ
อ๋อผมนึกว่าเต้นซุมบ้า
คนจะพึ่งมาเต้นอะไรตอนนี้
คิดจังไดมาหลอกฉัน
เออ
คิดยังไงถึงมาหลอกฉันอันนี้
มาหลอก
เก่งมากเก่ง
ต้องแปลไหม
ต้องแปลด้วยมาหลอกฉันปานนี้สู
มากเก่งมาก
ทำไมมาหลอกอย่างนี้ล่ะเธอ
คือพอออกมาปักดอกไม้ช่วย
เก่งมาก
อันนี้ไม่ต้องแปลแล้วเอาผมว่าคุณอ่านไปเถอะ
แบบว่าคือมาหลอกทำไมมันไม่มาปักดอกไม้ช่วยอะไรประมาณเนี้ยมาหลอกแบบไม่พี่เขาก็เลยด่าให้นะฮะคุณพี่ฮะเนี่ยคุณพี่ท่านนี้ชื่อว่าคุณพงเทพนะฮะเป็น
ผีกับผีเด้อทำมัน
ครับ
เจ้าของร้าน King Wedding เขาก็มาจัดดอก
มาหากินอยู่มาหูดประตูใส่มาเฮ็ดเสียงกอก
ไม้เนาะประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยเธอกับลูกน้อง4 คนยืนอยู่ดีๆได้ยินเสียงแปลกๆคุณฮะ
ตายเป็นผีกับพ่อแห้งแล้วมีฤทธิ์มีเดชก็บ่ไป
อุ๊ย
เสียงยังไง
แบบมีเสียงแบบก๊อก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 บ้าง
สร้างเวรสร้างกรรมมันสิได้เกิดบ่ทีเนี่ย
แก๊ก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 ด้วยไหม
เหรอ ออดออดแอดแอดเนี่ย
แก๊กแก๊กแก๊กด้วย
61ค่ะ
แล้วก็เก้าอี้ลากก็มีนะ
ชัยภูมิ
เอาเหรอ
จนเขาแบบไม่ไหวแล้วนะคนจะทำงานน่ะ
กวนอยู่ได้
เขาก็เลยด่าผีกลับไปแบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
บุตรตาเขียวค่ะบ่ใบไม้สระอุต่อเต่า
ครับ
เหตุการณ์นี้ฮะต้องบอกแล้ววันนั้นทุกคนเนี่ยได้ยินแล้วก็ได้เห็นเหมือนกันหมดนะไม่ได้แบบว่าเมคขึ้นมานะหรือว่าไม่ได้แบบจิตปรุงแต่ง
2ตัว 115 ค่ะ หมู่ 10 บ้าน
อืม
พี่เขายืนยันแบบนั้นว่าเหตุการณ์นี้มันเห็นจริงๆ
ก็บอกแบบนี้แล้วกันไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพี่กันหน่อยครับ
นึงได้ยินเสียงประตูเปิดปิดเปิดปิดกันแล้วมันบ่ได้ยินผู้เดียวไงเฮาก็เป็นคนบ่ค่อยย้านอยู่แล้วถึงมันเป็นหน้าที่ของเฮามันว่าโอเคแล้วก็เลยแบบว่าก็เลยบอกไปในลักษณะที่ว่าคันเก้งแท้น่ะไปหาเกิดเลยรู้บ่ว่าการมาหลอกคนให้เขาย้านว่าเป็นอันเหตุการเหตุงานเขามาทำมาหากินเนี่ยมันบาป
นี่คนเขาย่าน
นี่ฮะ ขอย่าน
เขากลัว นี่ฟาดผีกลับเลยนะ
ฟาดออกทีวีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะเนี่ยฮะบอกเลยเห็นพี่เขาบอกว่าคือไปทำงานมาเป็นร้อยที่ไม่เจอที่เนี้ย ครั้งแรกเลย
ค่ะ
แล้วก็เจอฉ่ำเลยก็เลยต้องด่าเพราะว่ามันทำงานไม่ได้จริงๆนะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคก็ได้นะหรือว่าถ้าด่าแล้วทำให้เราไม่เจอไหมเผื่อผมได้ใช้บ้างเพราะผมเจอบ่อยมากเวลาออกกองเนี่ย
เหรอ
ลองดูสิลองดูสิ
จริง เจอบ่อยเดี๋ยวต้อง
แล้วคุณจัดการยังไงตอนไปเจอกับผีเนี่ย
ยังไม่รู้มีวิธีเลยโดนหลอกอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ไม่เป็นไรงั้นเรามากินกรอบแก้มกันดีกว่า
เอาวันนี้มันหยุดด้วย
วันนี้วันหยุดทั้งทีพี่น้องชาวไทยที่อยู่หน้าจอ
ครับ
<laughs> วันหยุดวันแรงงานใช่ไหมเอาของอร่อยไปกินให้มีความสุขกันเลยครับ
ใช่ค่ะ 1 พฤษภาคมวันแรงงานเราต้อนรับเข้าสู่เดือนพฤษภาคมจริงๆเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะแต่มันยังร้อนอยู่เลยอะ
ครับ ใช่ฮะแต่ผมมีอย่างหนึ่งที่โอ้โหโซฮอตมากไม่แพ้อากาศเลยเพราะกระแสแรงจริงๆนะนี่ฮะตอนนี้นะฮะยอดสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ยปังมากฟองเต้าหู้กรอบกรอบแก้มครับ
เฮ้ย ครับ
ตอนนี้ขายดิบขายดีมากๆคุณผู้ชมเพราะทั้งอร่อยและคุณภาพดีคุณภาพที่ว่าคือเป็นฟองเต้าหู้แท้ๆนำเข้าจากไต้หวัน แล้วไม่มีการผสมแป้งนะคะคุณเอามาทอดอบกรอบสลัดน้ำมันรับรองทานแล้วอร่อยมาก
บอกเลยว่าตรงปกไม่จกตาเห็นอย่างนี้เนี่ยนะเปิดออกมาเนี่ยนะชิ้นเขาก็ใหญ่ตามในภาพที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับชิ้นใหญ่ๆเต็มคำแบบนี้ที่สำคัญมันกรอบมากกรอบแบบนี้กินเพลิดเพลินเลยสิครับ
จ้า
ใช่ครับแล้วก็มี2รสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นรสพิซซ่าชีสไข่เค็มครับแล้วก็รสปาปริก้าฮะนอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์โปรตีนจากฟองเต้าหู้กินเล่นก็ได้นะครับหรือว่าไป create ใส่เมนูต่างๆก็ได้เหมือนกันครับ
บ้านไหนเด็กเล็กเด็กแดง
เด็กผู้ใหญ่ได้หมด มีก็ซื้อเอาไว้
ลูกเล็กเด็กแดง
ค่ะ
ติดกันเอาไว้ของดีของอร่อยกรอบแกรบติดบ้านเอาไว้ก็ดีนะครับเด็กๆชอบครับ
บอกคุณผู้ชมตอนนี้มีโปรโมชั่นนะจ๊ะโปรโมชั่นเด็ดมากๆจนถึง31พฤษภาคมซื้อ3ถุงใหญ่แถม1ถุงใหญ่ค่ะเลือกรสชาติไหนก็ได้นะคละกันไปตามใจชอบเลยปกติ600บาทแต่พิเศษค่ะซื้อเพียง450บาทเท่านั้นรับไป4ถุงใหญ่เลยค่ะ
อันนี้บอกตรงนะเราต่อโปรไง ต่อโปรมาถึงเดือนนี้เลยนะครับโปรนี้มีใน Shopee และ Lazada เท่านั้นสแกน QR Code แล้วก็เข้าไปที่แอปได้เลย
บอกเลยนะของดีของเด็ดแบบนี้รีบซื้อนะจ๊ะเพราะว่าขายดีเหลือเกินไม่รู้ว่าจะหมดล็อตหรือเปล่าถ้าหมดแล้วรอนานเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
นางแบบพร้อมค่ะคันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ 48 ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ 100%เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษและโค้กไม่มีน้ำตาลสูตรสำเร็จมือพิเศษของผม
ให้ความเหนือระดับขับเคลื่อนคุณไปให้ไกลยิ่งกว่า Toyota Fortuner Signature of Excellence
วันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
วันนี้วันเกิดน้ำแพรนี่เราทำอาหารเซอร์ไพรส์น้ำแพรกันไหมดี เรายังขาดอะไรอีกไหมนะ อ๋อ นี่ไง เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาว ดูขาวขึ้นถึง 5 ระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้ Vanish Crystal White คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
เชิญจ้าเชิญจ้า มาหน้าจอแล้วมาลุ้น ลุ้น ลุ้น มาลุ้นไปพร้อมกัน กับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ถ่ายทอดสดจากอาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32
แดงไหน
แดงในตัวจี๊ดแดงในเปรี้ยวจี๊ดต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดาใหม่เปรี้ยวซ่าเป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใคร ต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
อร่อย สูตรใหม่ต้องโดน
ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสาน 3 ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน พิเศษ 29 บาท มีขายแล้วที่ร้านติดดาว
ที่รัก มีไข่หรือเปล่า
ไม่มีไข่จริงๆ ไม่มีไข่
ไม่มีไข่ ก็ซองเขาเขียนอยู่ ซุปน้ำฟ้าไทย ให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมหอมเต็มรสชาติเครื่องเทศแท้ ไม่เป็นไข ลองเลย ซุปน้ำฟ้าไทย
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี 3 ปีเต็ม Carrier Copper
ล็อกพอยังอะ
ไม่พอ เพราะล็อกสีไม้ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ SCG เทคโนโลยี Color Lock Plus นวัตกรรมการล็อกสีถึง 3 ชั้น ป้องกันรา ตะไคร่ล็อกสีสวยทน ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ SCG
SCG Passion for Better
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี 3 ปีเต็ม แถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน 5 ปี คอมเพรสเซอร์ 10 ปี Carrier Copper
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาล สูตรสำเร็จมือพิเศษของผม
อยากผิวดูใสเห็นผลจริง ลองวาสลีนกลูตาไฮยาผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน boost ผิวดูใสเหนือกว่าวิตามินซี10 เท่า ผิวดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน ผิวดูใสออร่า ต้องวาสลีนกลูตาท้าลอง
สนับสนุนโดยนิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน ไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ แฟนเก่าก็รัก แฟนใหม่ก็อยากได้
อะไรคุณมีแฟนเก่าแฟนใหม่อะไรคะ
ไม่ได้หมายถึงผม
เอ้า
แต่ไทยรัฐไงเรา รักทุกคนนะ รักทุกคนเลย ก็เลยเตรียมที่จะขยับครั้งใหญ่กับไทยรัฐกรุ๊ปครับ รุกแพลตฟอร์มดิจิทัลเสิร์ฟ YouTube Channel 8 ช่องชูกลยุทธ์มั่นใจแฟนเก่า
อ๋อ
พร้อมขยายฐานแฟนใหม่
มาเลยจ้า
ลุยคอนเทนต์วิดีโอเต็มสูบเปิด8ช่อง YouTube รับเทรนสื่อออนไลน์ยุคใหม่จัดเต็มคอนเทนต์ Newstainment มาครบทั้งข่าวสารและความสนุกนะครับโดยเป็นการต่อยอดความสำเร็จจาก YouTube ไทยรัฐที่มีฐานผู้ติดตามเดิมกว่า 17.7 ล้าน Subscriber หวังสร้างฐานแฟนใหม่และรักษาฐานแฟนเก่าย้ำภาพสื่ออันดับหนึ่งของเมืองไทย
เชิญคุณผู้ชมติดตามรับชม channel ของไทยรัฐนะคะเริ่มตั้งแต่ช่องไทยรัฐทีวี Original ช่องนี้จะรวมทุกคอนเทนต์จากไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมสามารถติดตามชมทุกรายการได้เลยจะดูสดก็ได้ดูย้อนหลังก็ได้ค่ะอีกช่องหนึ่งไทยรัฐออนไลน์ Original เป็นช่อง Newstainment เล่าสนุกมากกว่าข่าวเป็นคอนเทนต์ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อคนออนไลน์โดยเฉพาะเลยค่ะอีกหนึ่งช่องที่น่าติดตามก็คือไทยรัฐมันนี่เป็นคอนเทนต์ข่าวเศรษฐกิจการลงทุนที่จะทำให้คุณมีการเงินดีชีวิตดีขอแนะนำไทยรัฐสตูดิโอต่อเลยค่ะเพราะว่านี่เป็นช่องเดียวจบครบทุกรสเน้นความบันเทิงที่ต่อยอดความสำเร็จจากรายการสถานีผีดุที่คุณจูด้งจะไปออกอากาศนั่นแหละ
ใช่ครับ
ครับ
นอกจากนี้ฮะยังมี Channel ไทยรัฐสปอร์ตครับ Mirror Thailand แล้วก็พีฟด็อกอันนี้น่าสนใจมากนะ เพราะว่าช่องนี้เขาเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ตอนล่าสุดนะ พระสวดศพให้ใครฟัง อันนี้น่าสนใจมากอยากจะให้ไปดูจริงๆนะครับแล้วก็ไทยรัฐคิดอันนี้ก็น่าดูครับเพื่อตอบโจทย์ทุกความสนใจของคนออนไลน์เลยนะครับ
เหรอ ครับ
แฟนๆไทยรัฐอย่าลืมนะฮะกด Subscribe ติดตามข่าวสารความสนุกครบรส YouTube ทั้ง 8 ช่องของไทยรัฐได้แล้ววันนี้เลยนะคร
ยอดเลยัครับ
บ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลกับเรามากจะดูข่าวดูหนังฟังเพลงหาข้อมูลต่างๆก็คือมาจากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยแต่เราต้องมีเครื่องมือที่เหมาะไง
จริง ใช่
จะเป็นเครื่องมืออะไรที่สเปคดีๆแต่ราคาหลักพันติดตามกันได้เลยกับพี่เต้ปิติศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆคู่กัดสะบัดข่าวทุกๆท่านครับ วันนี้พบกับผมเต้จาก RS Mall X นะครับ มีคำถามอยากถามคุณผู้ชมนะครับว่ายุคนี้สมัยนี้อะไรเอ่ยสำคัญเหมือนเป็นปัจจัยที่ 6 ถูกต้องแล้วครับ <laughs> มือถือเอ่ยแท็บเล็ตเอ่ยสมาร์ทโฟนเอ่ยนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าไอการที่เราจะไปซื้อทั้งมือถือบ้างแท็บเล็ตบ้างเนี่ยมันรวมกันโอ้โหมันมาใช้งานกันเนี่ยมันลำบากลำบนเหลือเกินนะ ใจนึงก็อยากจะใช้ฟังก์ชันของแท็บเล็ตที่มันแบบหน้าจอใหญ่ๆนะอีกใจนึงเนี่ยก็อยากจะใช้มือถือที่มันแบบเป็นสมาร์ทโฟนน่ะ เพราะฉะนั้นปัญหานี้จะหมดไปนะครับ เพราะวันนี้คุณอยู่กับ RS Mall X นั่นเอง วันนี้ครับผมเลยนำสินค้าตัวนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับ นั่นก็คือ Beyond Tablet รุ่น T1 ที่ผมอยากจะบอกเลยจริง ๆ นะครับว่ามันเหมือนจะเป็นสมาร์ทแท็บเล็ตพูดอย่างนี้ได้ไหมได้สิครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่แท็บเล็ตเฉยๆนะครับ มันสามารถใช้งานได้ไม่แตกต่างจากสมาร์ทโฟนเลย คุณจะเอามาจับฮัลโหลอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เขาไม่มีลำโพงตรงนี้นะ เวลาฮัลโหลนี่ก็ต้องเปิดลำโพงเอานะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหหูฟังอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ว่าที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปจ่ายในราคาหลักหลายหมื่นนะครับสำหรับ Beyond Tablet รุ่น T1 ตัวนี้นะครับราคาเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเองนะครับกับฟังก์ชันที่หลักราคาหลายหมื่นเลยทีเดียวเห็นเขาไปซื้อใช้กันแบรนด์ใหญ่ๆโตๆไม่ต้องไปตามเขาหรอกของเรานี่แหละฮะทำได้ไม่แตกต่างเลยทีเดียวนะครับความสามารถของเขานี่ทำอะไรยังไงได้บ้างเดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมแต่มาดูตัวเครื่องมันก่อนดีกว่านะฮะนี่ตัวเครื่องเนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่ามันใหญ่สะใจมากเลยเอาเป็นว่าหน้าจอเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ มัน 10.4 นิ้วนะครับแล้วเวลาเราใช้ในการวิดีโอคอลหรือว่าจะดูรายการผ่านทางหน้าจอแท็บเล็ตแบบนี้เนี่ยมันชัดเจนสะใจมากวิดีโอคอลนะโอ้โหอันนี้นึกถึงใจพ่อๆแม่ๆเลยอะเวลาวิดีโอคอลทีนึงใครเนี่ยใครก็ไม่รู้แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับสบายใจได้เลยนะฮะเพราะว่ามันใหญ่โตรู้เลยใครโทรมาที่ไหนยังไงเนี่ยสบายใจมากเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ย เครื่องเคราต่างๆนานาที่เขาให้มาเนี่ยนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยคุณผู้ชมครับมันสามารถอัปเดตได้นะครับเพราะว่าระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการ Android 10 ซึ่งเสถียรสุดๆแล้วระบบปฏิบัติการหนึ่งนะครับแล้วคุณสามารถอัปเดตมันได้เรื่อยๆด้วยรวมไปถึงความจำในตัวเครื่องเนี่ยให้มาถึง32 กิกะไบต์แล้วก็ให้แรม 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไหลลื่นปื๊ดปืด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 อย่างนี้นะจ๊ะสบายใจได้เลยส่วนกล้องหน้านี่เขาให้มาถึง5ล้านพิกเซลเวลาเราวิดีโอคอลไปหาคนอื่นแบบนี้นะครับกล้องหน้าเนี่ยเขาจะได้ถ่ายเห็นหน้าเราชัดๆคนอีกฝั่งหนึ่งเขาจะได้สบายใจอย่างลูกๆโทรมาอย่างเงี้ยเห็นพ่อๆแม่ๆคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านบางทีเขาเป็นห่วงเนาะรับสายได้เห็นหน้าตาชัดเจนก็มีความสุขกล้องหลังคุณผู้ชมครับเขาให้มาถึงความละเอียด13ล้านพิกเซลเพราะฉะนั้นเนี่ยชัดแจ๋วแหววเลยทีเดียวแล้วก็เก็บความจำในตัวเครื่องได้ถึง32กิกะไบต์นะครับไม่ต้องห่วงและที่สำคัญที่สุดนะครับมันเป็นสมาร์ทแท็บเล็ตอย่างที่ผมบอกมันสามารถใช้โทรศัพท์ไปหาใครก็ได้นะครับใส่ได้2ซิมจะ 3G 4G สบายๆเลยนะครับ standby ได้แบบโอ้โหสบายๆเพราะว่าแบตเตอรี่ที่เขาให้มาถึง 5,500 มิลลิแอมป์ด้วยกัน แล้วของถงของแถมเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามาเต็มจัดเต็มมากเลยเอานี่มาดูพร้อมๆกันเลยนี่ติดฟิล์มด้วยนี่นึกว่ารถยนต์ <laughs> ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนติดฟิล์มหน้าจอแบบนี้นะครับมันจะป้องกันจอแตกได้เป็นอย่างดีเลยเขาแถมมาให้แล้วไม่ต้องไปเดินซื้อให้มันผิดรุ่นนี่อันนี้ก็มีอะแดปเตอร์สายชาร์จ รุ่นที่เขาแพงๆกันบางทีเนี่ยเขาไม่ให้นะอะแดปเตอร์เนี่ยเขาให้แค่สายชาร์จแล้วจะไปหาซื้อที่ไหนอะแดปเตอร์เนี่ยมันก็ลำบากลำบนเขาให้มาแล้วไม่พอแค่นั้นนี่สายดึงข้อมูลก็มีมาให้ด้วยมีอะไรอีกอะโอ้หูฟังนี่ก็มีนี่นะครับ ปากกาทัชสกรีนก็ให้ด้วยยังไม่พอนะครับโอ้โหนี่ใบรับประกันอีก1ปีเต็มนี่คุณผู้ชมได้ไปปุ๊บได้ของวันไหนค่อยใส่วันที่วันนั้นนะครับแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณผู้ชมครับรับประกัน1ปีเต็มไอ้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับไม่ใช่ราคาเป็นหมื่นแต่ราคาเพียงแค่ 3,790 บาท ด่วนๆตอนนี้เลยนะครับด่วนๆตอนนี้เลย 3,790 บาทนะครับกับ RS Mall X แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นไม่ใช่เพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นคุณสามารถผ่อนได้ 0% 3 เดือน ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กคิดเข้าไปผ่อนเข้ามาตกเดือนละ 1,263 บาท กับสมาร์ทแท็บเล็ตดีๆแบบนี้นะครับจาก Beyond Tablet รุ่น T1 นะฮะโอ้โหผ่อนได้ด้วย 3 เดือน 0% 3 เดือนไม่มีดอกเบี้ยแล้วนะครับแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณผู้ชมเลือกเอาเลยนะมันมีตั้ง 5 สีด้วยกันสีฟ้าสีชมพูสีขาวเทาดำผมบอกเลยว่าสวยทุกสีน่าใช้ทุกแบบจริงๆแล้วมันคุ้มค่าไอการที่เราได้รวบรวมสมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตเอามาไว้ในหนึ่งเดียวกันแล้วสามารถทำงานที่ไปที่ไหนยังไงก็ได้จะให้ลูกๆหลานๆเรียนให้ตัวเราเองเรียนรู้อะไรต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นโทรศัพท์โทรไปหาใครที่ไหนยังไงก็มีความสุขได้ภายในเครื่องเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามาที่ RS Mall X 02 000 1111 02 000 1111 ตอนนี้เท่านั้นเลยนะครับ Beyond Tablet รุ่น T1 ของดีๆแบบนี้เนี่ยมันมีน้อยเหลือเกินนะครับรีบโทรมาให้ทันนะฮะแล้วมันผ่อนได้ด้วยคุณผู้ชมครับผ่อนตกเดือนละ 1,260 กว่าบาทเท่านั้นเองต้องรีบๆเลยนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยช่วงปิดเทอมแบบนี้คุณผู้ชมครับอยากจะรู้ว่าลูกๆหลานๆเล่นเกมอะไรเอ้าซื้อให้เขาไปแล้วเล่นกับเขาเลยแล้วก็จะได้ควบคุมเขาด้วยว่าเอ๊ะเขาเล่นเกมอะไรดูออนไลน์ดูอะไรมันถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกๆหลานๆด้วย Beyond Tablet รุ่น T1 นะฮะคุณผู้ชมโทรเข้ามาตอนนี้นะครับ 02 000 1111 02 03 ตัว 14 ตัวผมเชื่อเลยโทรมาตอนนี้เนี่ยตูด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 เฮ้ยเบอร์ผิดหรือเปล่าไม่ผิดเบอร์นะฮะ02 03 ตัว 14 ตัวนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าโทรเข้ามากระหน่ำเลยเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นสแกน QR code ที่หน้าจอที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับรีบรีบเอาไปใช้กันเถอะคุณผู้ชมฮะในช่วงปีใหม่แบบนี้กับ RS Mall X เพราะว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับแท็บเล็ตที่คู่กันกับสมาร์ทโฟนอยู่ข้างในแล้วเครื่องเดียวจบพร้อมทุกอย่างแล้วก็ของแถมเนี่ยมาทั้งเซ็ตทั้งหมดทั้งมวลทั้งนี้ คือไปซื้อที่อื่นนะผม1 ปีเต็มด้วยนะจ๊ะรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ 02 000 1111 ตอนนี้นะครับ Beyond Tablet รุ่น T1 วันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะครับขอให้ได้ไปใช้กันอย่างทั่วหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ส่งฟรีด้วยนะรีบโทรเข้ามา
ขอบคุณพี่เต้มากเลยจะเปิดเทอมแล้วน่าจะเป็นของใช้ที่ได้มีประโยชน์แน่นอนเลยนะ
ครับ
ใช่ครับเอาวันนี้เวลาหมดลงแล้วฮะเดี๋ยวเราลากันด้วยคลิปเจ๊นิวฮะแม่ค้าขายส้มตำที่มีการเต้นเรียกลูกค้าครับวัน
คะ
ครับ
นี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ